สวัสดีค่ะเห็นรูปบนจอไหมคะครูแชร์รูป เห็นรูปบนจอไหม
เห็นครับ
เห็นเป็นรูปอะไรคะ
เห็นเป็นรูปทะเลสาบ
มีกี่รูป
สองรูปครับ
สองรูปนี้มันต่างกันยังไงลองพิจารณารูปค่ะ
ก็มันมีอันนึงถ่ายใกล้ภูเขาอีกอันนึงมันถ่ายจากไกลภูเขา
แล้วไงอีก
รูปเดียวกันนั่นแหละ
แล้วยังไงอีก เห็นอะไรอีกว่ามาให้หมด รูปที่หนึ่งกับรูปที่สองเขาแตกต่างกันยังไงพิจารณาองค์ประกอบของภาพลูก มีอะไรต่างกันอีกฮะ
สีอาจารย์ สีอาจารย์
และอะไรอีก
ก็แรงเงา ภาพสะท้อนจากน้ำอะไร
ภาพสะท้อนจากน้ำต่างกันยังไง
ก็อีกอันมัน อีกอันมันเบลอๆไงไม่รู้อาจารย์
อันไหนที่เบลอร์ภาพซ้ายหรือภาพขวาที่เบลอ
ขวาครับอาจารย์
ที่เบลอมันคืออะไร
ก็น้ำมันขยับเหมือนกัน
อ๋อน้ำมันมีคลื่นเลยทำให้ภาพมันไม่ชัดเจนใช่ไหม
ใช่อาจารย์
ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็เกิดจากการที่แสงตกกระทบวัตถุแล้วมันสะท้อนเข้าตาเราถ้าพื้นที่พื้นผิวในการสะท้อนของแสงมันเป็นคลื่นเนี่ยรูปเนี้ยรูปที่สองเนี่ยมันเป็นคลื่นเลยเห็นไหมเห็นลักษณะคลื่นน้ำไหมลูกมันไม่นิ่งเนาะ เพราะฉะนั้นแสงที่มันตกกระทบพื้นน้ำและสะท้อนเข้าตาเรามันก็จะสเปะสปะไม่เป็นทิศทางเดียวกันไม่เหมือนอีรูปแรกเป็นไงพื้นน้ำเป็นไงคะ
นิ่งอาจารย์นิ่ง
มันเรียบเพราะฉะนั้นทิศทางของแสงที่สะท้อนเข้าเรามันก็มุมเดียวกันภาพมันก็เป็นระเบียบนะคะ ทีนี้ มาดูมุมมาทดสอบความรู้ด้านมุมของเราหน่อย เห็นมุม A ไหมคะ
เห็นครับอาจารย์
มุม A กี่องศาลองดูภาพสิ
เท่าไหร่นะดูครับ
นั่นน่ะสิเท่าไหร่นะมุม A เท่าไหร่นะ
6 องศาไม่ก็120
ดูดีๆดูดีๆจากศูนย์เนี่ยตรงนี้ศูนย์ลากยาวไปกระทั่งถึงตรงนี้มันจะเป็นเท่าไหร่
อ๋อ6 องศาอาจารย์
6อะไรมีเลขศูนย์ไม่เห็นได้เนี่ย
60 องศา
60 องศามุม A 60 องศานะต่อไปมาดูมุม B บ้างมุม B ตรงนี้มุม B เห็นมุม B ไหม
เห็นแล้วอาจารย์เห็นแล้ว
แล้วมุม B ลากตั้งแต่จุดตรงนี้60มาจนกระทั่งถึงตรงนี้180ดังนั้นมุม B มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
120
เก่งนี่หว่าแล้วมุม C ล่ะอันสุดท้ายมุม C เล็กทั้งหมดเลยมุม C
มุม C มันวัดตั้งแต่ตรงไหนอาจารย์
นี่ไงตั้งแต่60ตรงนี้จนกระทั่งถึง90ตรงนี้
ก็30 องศา
นี่แหละมุมใช้ครึ่งวงกลมวัดมุมเป็นแล้วทีนี้ สองเรื่องนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเราสามารถหาค่ามุมที่เกิดจากแสงตกกระทบ แล้วก็หาค่ามุมของแสงที่เกิดการสะท้อนออกมา โดยจะต้องมีเส้นตั้งฉากบนพื้นผิวนั้นซะก่อนจากนั้น รังสีที่มันตกกระทบพื้นปุ้ม ฉายไฟฉายส่งกระทบกระจกแล้วกันโอเคไหมไฟฉายฉายมันเป็นแนวรังสีเป็นเส้นเล็กๆบึ้งแล้วมันก็จะเกิดการสะท้อนออกมุมที่แสงตกกระทบพื้นจะมีค่าเท่ากับมุมที่แสงสะท้อนออกโอเคไหมคะ
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นถ้ามันพื้นผิวเรียบตกกระทบตรงไหนมุมก็ต้องเท่าเดิมถ้าพื้นผิวมันขรุขระตกกระทบมันจะเท่าเดิมไหม
ไม่เท่า
มุมบ้างสูงบ้างต่ำบ้างเพราะฉะนั้นมุมแต่ละมุมที่เกิดการสะท้อนตกกระทบมันก็จะแตกต่างกันไป วาดภาพนี้ลงสมุดนะคะ มันจะมีค่าตัวแปร แล้วก็มีคำอธิบายพอเห็นเนาะ เดี๋ยวแคปหน้าจอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวย่อให้